Get familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. Get familiar.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ห้า อันดับแท็บเล็ตรุ่นใหม่น่าซื้อมากๆเลยนะครับสำหรับเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับ ก็จะเป็นเดือนสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับ ก็แต่ละรุ่นบอกเลยว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่ากับราคาและก็สเปคเนี่ยให้มาจัดเต็มแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ซื้อไปเนี่ยไม่เสียดายเงินแน่นอนครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะมีรุ่นไหนกันบ้างที่เป็นรุ่นใหม่ครับ ไปกันเลยครับ อันดับที่ ห้า ครับ Alldocube iPlay เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของแบรนด์ Alldocube นั่นเองนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยก็ค่อนข้างจับต้องได้ง่ายมากๆเลยนะครับ เป็นรุ่นราคาประหยัดนั่นเองนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นสำหรับราคาของรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ จะเป็นแบบ Dual SIM ด้วยนะครับ ก็ใส่ได้ สอง ช่องด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาค่อนข้างถูก และก็สเปคให้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพนะครับ ขนาดอยู่ที่ สิบจุดหนึ่ง นิ้วนั่นเองนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี แล้วก็อัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาให้นะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน สิบห้า นะครับ แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ย ตัวนี้จะใช้เป็นตัวของ เอ เอส อาร์ แปดหกหกสอง นะครับ ความเร็วที่ หนึ่งจุดเจ็ด กิกะเฮิรตซ์ นั่นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวหน่วยความจำนะครับ จะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ สี่ กิก นะครับ ROM อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก มาให้นะครับ แล้วก็กล้องหลังครับ ตัวนี้ก็จะให้ความละเอียดมาที่ ห้า ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าก็ ห้า ล้านพิกเซลนะครับ ถ่ายอยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ หกพัน มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สิบแปด วัตต์นะครับ และก็ราคาอย่างที่ได้กล่าวไปเลยนะครับ อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่ สี่ ครับ Honor Pad เอ็กซ์ เจ็ด นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นใหม่ของแบรนด์ Honor นั่นเองนะครับ และก็เป็นรุ่นเล็กนั่นเองนะครับ ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของตัวราคานะครับ ก็เปิดตัวมาเนี่ยอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ สำหรับราคาเปิดตัวนั่นเองครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจุดเด่นก็จะเป็นในเรื่องของตัวขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ใครที่ต้องการพกไปไหนมาไหนได้สะดวกเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำนะครับ แล้วก็สเปคเนี่ยก็ถือว่าให้มาจัดเต็มด้วยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวลำโพงก็จะเป็นลำโพงคู่มาให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นแบบลำโพงสเตอริโอนั่นเองครับ และที่สำคัญนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับการใช้งานตัวซิมการ์ดได้ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้ห้ามพลาดครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวจอภาพเนี่ยขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อยู่ที่ แปดจุดเจ็ด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ เก้าสิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ แล้วก็ Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน สิบห้า ครับ ซี พี ยู เนี่ยใช้เป็นตัวของ Snapdragon หกแปดศูนย์ นะครับ ความเร็วที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ เลยครับ แล้วก็ในเรื่องของหน่วยความจำจะมาพร้อมกับ RAM สี่ กิก ROM หกสิบสี่ กิก นะครับ ส่วนกล้องหลังนะครับให้มาเลนส์เดียวอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ การถ่ายวิดีโอก็อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ เจ็ดพันยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จเนี่ยอยู่ที่ชาร์จแบตปกติอยู่ที่ สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ ก็อยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นครับ อันดับที่สามครับ Huawei Matepad สิบเอ็ดจุดห้า สองพันยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นใหม่ของแบรนด์ Huawei นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยก็ที่จริงก็น่าจะเหมาะกับคนที่จะเน้นในเรื่องของการทำงานเป็นหลักนะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวคีย์บอร์ดเคสมาให้ แล้วก็ในเรื่องของตัวปากกาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เนี่ยรองรับ พี ซี Mode Level ที่เป็นตัวของ ดับเบิลยู พี เอส Office นั่นเองนะครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับราคาเนี่ยก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็ราคาถือว่าดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของตัวฟังก์ชันต่างๆนะครับ อย่างตัว Office ต่างๆเนี่ยก็มีมาให้ฟรีด้วยนะครับ ก็ใครที่เป็นสายทำงานเนี่ยก็น่าจะเหมาะมากๆเลยแหละนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ที เอฟ ดี แอล ซี ดี นะครับ อัตรา refresh rate นะครับก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการจะใช้เป็นตัวของ Harmony โอ เอส สี่จุดสาม นะครับ ซี พี ยู เนี่ยจะใช้เป็นตัวของ Kirin ที แปดสิบสอง บี นะครับ ความเร็วที่ สองจุดสองเก้า กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ในความจำรุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก มาให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับให้มาเลนส์เดียวอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดก็อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม และก็กล้องหน้า แปด ล้านพิกเซลมาให้นะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สี่สิบ วัตต์ครับ และราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองครับ อันดับที่สองครับ Honor Pad สิบ นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นตัวแรงของแบรนด์ Honor เลยนะครับ ที่ราคาค่อนข้างคุ้มนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าราคาดีมากๆถ้าเทียบกับสเปคนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสองรุ่นให้เลือกนะครับ ก็คือจะเป็นรุ่น Wi-Fi กับรุ่นที่รองรับ ห้าจี ด้วยนะครับ ก็ราคาก็จะต่างกันนั่นเองครับ ก็ใครที่สนใจรุ่นอะไรยังไงเนี่ยก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะครับส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ สิบสองจุดหนึ่ง นิ้วเลยนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ มาให้นะครับ ส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบห้า ครับ ซี พี ยู นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวของ Snapdragon เจ็ด Gen สาม นะครับ ความเร็วที่ สองจุดหกสาม กิกะเฮิรตซ์ นะครับหน่วยความจำจะมาพร้อมกับ RAM อยู่ที่ แปด กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก มาให้นะครับ กล้องหลังอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ การถ่ายวิดีโอก็อยู่ที่ Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็อยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ สามสิบห้า วัตต์ครับ และราคาอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับ อันดับที่หนึ่งครับ Lenovo Legion วาย เจ็ดร้อย สองพันยี่สิบหก หรือว่า Gen สี่ นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวใหม่ของ Lenovo ที่เป็น Legion นะครับ ก็รุ่นนี้เนี่ยก็ออกมาเนี่ยโดยเฉพาะในเรื่องของการเล่นเกมก็จะเป็นจุดเด่นหลักของรุ่นนี้เลยนะครับ ก็ราคาเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับ จริงๆนี่ยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะ แต่ว่าราคาก็มีมาคร่าวๆแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทประมาณนี้เลยนะครับก็ใครที่สนใจนะ เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ ก็ตัวนี้เหมาะกับการเล่นเกมมากๆครับ เพราะว่าสเปคเนี่ยถือว่าแรงที่สุดในตอนนี้แล้วนะครับ ซึ่งที่จริงเนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นคู่แข่งของรุ่นนี้เลยก็คือจะเป็นตัวของ Redmagic Astra นะครับ ก็ราคาเนี่ยก็ไล่เลี่ยกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของสเปคเนี่ยก็คล้ายกันมากเลยนะครับ ซี พี ยู ตัวเดียวกันนะครับ อาจจะแตกต่างกันในเรื่องของดีไซน์นะครับ ก็ใครที่ชอบรุ่นไหนเนี่ยก็ไม่ว่ากันก็สามารถไปหาซื้อกันได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคของรุ่นนี้กันนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ แปดจุดแปด นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี อัตรา refresh rate อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชันสิบห้า นะครับ ซี พี ยู อย่างที่บอกไปนะครับ Snapdragon แปด Elite นะครับ ความเร็วที่ สี่จุดสามสอง กิกะเฮิรตซ์ ครับ หน่วยความจำเนี่ยที่จริงมีมาหลายรุ่นเลยนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็นรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ RAM สิบสอง กิก ROM สองร้อยห้าสิบหก กิก มาให้นะครับกล้องหลังเป็นเลนส์เดียวนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะครับ F เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ การถ่ายวิดีโอก็อยู่ที่ โฟร์ เค ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ให้ความจุมาที่ เจ็ดพันหกร้อย มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ หกสิบแปด วัตต์นะครับ และก็ราคาอย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับราคานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ ผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับ ช่องนี้เนี่ยก็จะเป็นแค่ช่องแนะนำมือถือที่บอกสเปคแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ได้เจาะลึกรายละเอียดมากนักนะครับ ใครที่ต้องการเจาะลึกในเรื่องของตัวสเปค แล้วก็การใช้งานมือถือต่างๆเนี่ยก็อาจจะต้องหาช่องรีวิวมือถือโดยเฉพาะนะครับ ก็มีหลายช่องหลากหลายช่องเลยบน YouTube นะครับ ก็สามารถหาดูกันได้นะครับก็ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สวัสดีครับ